สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องกระท่อมศึกษานะครับ เดี๋ยววันนี้แอดจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมา ดูต้นกระท่อม เสียบแล้วก็ ตอกระทุ่มที่เราจะใช้ เสียบกันนะฮะว่าแอด ใช้แบบไหนนะฮะแล้วก็ แอดก็เพิ่งไปขุดมานะฮะตอกระทุ่ม อันนี้ก็เป็นชุดที่แอดเอาออกแดดซัดแดดนะฮะ อันนี้ใบเขาก็ ยังเด็กๆอยู่นะฮะ แอดก็จัดแดดเลยแอดไม่กลัวแอดชอบวัดใจนะฮะ อันนี้อีกนะฮะ อันนี้ก็เด็กๆอยู่ อันนี้ก็จะเป็น กระท่อมเมล็ดที่แอดเพาะไว้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ต้นเสียบยอดอันนี้ก็จะเป็นแดงใหญ่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแดงใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นแมงดานะฮะ อันนี้แอดก็ ชำต่อไปประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์แล้วนะฮะพวกนี้ พวกนี้จะเป็นหนึ่งอาทิตย์ทั้งหมดเลยนะฮะ เนี่ย อันนี้แอดก็เพิ่งจะชำไปสองสามวัน เนี่ยไอ้พวกดินแห้งเนี่ยหนึ่งอาทิตย์แล้วฮะเขาก็เริ่มแตกแล้วนะฮะ เนี่ยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันดูไว้นะ อ่ะ อ่ะแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูต่อที่แอด ไปขุดมานะฮะ อ่ะแล้วไงมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆถามแอดกันเข้ามาหลายคนเลยนะฮะว่าแอด ผมไปขุดมา มีตอเล็ก มันจะเสียบได้หรือเปล่า ก็เนี่ย ถ้าเพื่อนๆ มันเล็กจนเกินไปนะฮะ เนี่ยถ้ามันเล็กจนแบบเนี้ย เพื่อนๆก็เลี้ยงไว้ก่อนก็ได้นะฮะ เพราะแบบ เราจะเลี้ยงให้ลำต้นเขาใหญ่แป๊บเดียวก็ใหญ่แล้วฮะ ประมาณสัก สองถึงสามเดือนก็ใหญ่แล้วไอ้ก็อันนี้ก็จะเอาไว้ปลูกเองนะฮะไอ้พวกนี้ไอ้ก็ไม่ได้เอาไว้ขาย ไอ้ก็จะเอาไว้ปลูกเอง เนี่ย ตอนเล็กๆเงี้ยไอ้ก็ชอบเลี้ยงไว้ปลูกเองเล่นๆดูนะฮะ เนี่ยแล้วก็ พวกอย่างนี้นะไอ้ก็จะเสียบเดียวเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูไว้นะฮะเวลาแอดขุดมาแอดก็จะจะไว้รากให้เขาเต็มๆแบบนี้นะฮะ เนี่ย แอดก็จะไว้ราก นะอันนี้แอดก็จะชำ ชำเลนนะฮะเดี๋ยวแอดก็จะทำวันนี้เลย เนี่ย ประมาณนี้นะฮะ เนี่ย แอดก็จะเสียบเดี่ยว แต่แอดก็จะทำให้เขา แตกดีก่อนนะฮะ แอดถึงจะเสียบ เนี่ยฮะ แอดขุดมา แอดก็ขุดมาเนี่ยแบบไว้รากแบบนี้นะ ให้รากเขาแน่นๆ เนี่ย อันนี้แอดก็ จะเสียบเดี่ยวไปนะฮะ เนี่ย อันนี้ไม่มีรากเลย แทงพลาดไปหน่อย <laughs> แต่ก็ชำได้นะฮะ เนี่ยถ้ามีรากเนี่ยแอดก็จะขุดมาไว้รากแบบนี้ฮะ เพราะแบบ ชำแป๊บเดียวฮะ สองหนึ่งอาทิตย์เขาก็บางทีเขาก็แตกแล้วนะฮะ ถ้าแบบรากเขาเดินไว แต่ช่วงนี้หน้าหนาวนะฮะ เวลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเสียบยอดกันก็ มันก็จะเดินช้าหน่อยนะฮะ บางทียี่สิบวัน ถ้าแบบติดหนาวเลยเวลาเสียบนะฮะ เผลอๆเป็นเดือนก็มีนะฮะ เนี่ยอันนี้เนี่ยนะฮะ รากเยอะดีนะฮะ นี่ก็ประมาณนิ้วนิ้วโป้งได้อยู่นะฮะ เนี่ย แอดเวลาแอดขุดก็แอดก็จะไว้รากแบบเนี้ย <laughs> เห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆถามกันหลายคนเลยนะฮะว่า ทำไมแอดไม่ค่อยลงคลิปเลยนะฮะ โทรศัพท์แอดตกลงไปในน้ำนะฮะ เครื่องเก่า คลิปมันเลยหายไปหมดเลย แอดเลยไปจัดเครื่องใหม่ มานะฮะ แอดดองคลิปไว้ โอ้โห เป็นสิบคลิป เซ็งเลย แอดก็จะ มา อัดให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูละ ตั้งหลายวันแล้วนะฮะ พอดีไม่ค่อยว่างต้องไปฉีด ข้าวแล้วก็ไปใส่ปุ๋ยอีกนะฮะ เพราะแอดก็รับจ้างหลายอย่างเหมือนกัน ที่บ้านแอดก็ทำนานะฮะ นะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ เนี่ยตอนเล็กๆเงี้ยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็เลี้ยง กันไว้ก่อนเลยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ตอที่แอดจะเสียบ ในวันนี้นะฮะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตอที่แอดจะเสียบภายในวันนี้นะฮะ แอดก็จะเสียบเดี่ยวทั้งหมดเลยเนี่ยฮะ พวกเนี้ย แล้วก็เปิดน้ำอันนี้ทิ้งไว้นะฮะ แล้วก็ขุดร่องเนี่ย เป็นร่องเป็นร่องไว้ ให้แบบ น้ำเขา ไหลตามร่องไปนะฮะ เราจะได้ไม่ต้องรดเองสักเท่าไหร่นะฮะ นะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ถ้ามีอะไรสงสัยก็ เดี๋ยวแอดจะปักกลุ่มไลน์เอาไว้ให้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ถามแอดได้นะฮะ ถ้ามีอะไรสงสัยเรื่องเสียบยอดเรื่องชำตอ หรือจะสั่งใบแอด <laughs> ก็ได้นะฮะเพราะแบบช่วงนี้แอดก็เก็บได้แต่ใบกลางนะฮะ เพราะแบบใบเล็กกับใบใหญ่มันไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่นะเพิ่งจะฉีดฮอร์โมนไป เนี่ยนะประมาณนี้เลยนะฮะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องกระท่อมศึกษาด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดมีคลิปอะไรดีๆใหม่ๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้ไม่พลาดกันนะ เดี๋ยววันนี้แอดก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ